ชาบูดังอันหน้าไปการส่งบอลมันเสียศักดิ์ศรีฮะถ้าเรากดปุ่มส่งแปลว่าเราแพ้แล้วเราจะไม่แพ้ให้ศักดิ์ศรีของตัวเราเอง ปุ่มส่งแล้วอันติโคตรเร็วเลยจุนไอ้อ้วน แอนิเมชันมันยังไม่ให้ตบเลย <laughs> ยังไม่ให้ตบเลยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เอาแล้วยังไงส่งสักลูกวะ โลกแล้วส่งเลย <laughs> ลูกเดียวที่ส่งคือตอนเป็นโลกไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ติ๊กต้องเข้าแล้วไอ้บ้าเอ้ยขวนหลังไปไอ้สวยลูกว่าไป แล้วยังไงแล้วอาคางิ โอเคอันติด้วยไอ้อ้วนจุน ใจเย็นลูกใจเย็นค่อยๆค่อยๆใจเย็น OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ ชมรมมันจะรีปีไหนวะเนี่ย active 200แล้วฮะ ไอ้บ้าเอ้ยไม่รีเฉยเลย วันนี้วันพฤหัสเขาก็ไม่รีปะ งงเหมือนกันอะปกตินึกว่าจะรีวันนี้นะเนี่ย สากุรูนสตีลเหรอจบแล้วดิสพาร์นายตัดบอลเฮ้ยมาว่ะตีใหญ่ที่จริงใจที่เจอกันเมื่อกี้เลย ติดตัวละครโคมูเระ Legend ใช่ไหมได้ โคมูเระ Legend เพื่อนเราน่าจะเล่นปล่อยบอลได้เป็นลุคว่า สมอลเอ้ยโคมูเระ Legend เล่นไปแล้วนี่ อันนี้อาคางิมาก่อนเลยฉันแทนตำแหน่งที่ว่างให้เอง ลุคว่า อาคางิ เหมือนมีเซนเตอร์หรือเปล่าวะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมเล่นได้นะ ถ้าไม่มีผมเล่นได้มีจูนร่างแรกเหรอลูกเขาว่าข้างเขาเป็นเซนโดเหรอฮะ เซนโด เราเอา EK มา support เพื่อนแล้วกัน เอ้ย ได้ไหมจริงๆเอาตัว playmaker มาอีกตัวก็ได้ ไม่เป็นไร EK ก็ได้ อ๋อโอเคเรา2 rebound ลูกเขาว่าคนเดียว สบายๆฮะ มากิ Legend เหรอ มากิ Legend เซนโดโอ้เราน่าจะชนะนะ comp แบบนี้ ลุคว่า rank อะไรไม่รู้อะถ้าลุคว่า rank สักตำนานเหรอไม่ใช่อันนี้ rank สแลมปะถ้าสแลมน่าจะได้อยู่ อันนี้น่าจะได้อยู่ ข้างเขาเป็น playmaker 2คน ฟูจิมะ1เหรอพี่เล่นไม่เป็นนะดิ มันจะเล่นได้เหรอฟูจิ1อ่ะ <laughs> มันจะเล่นได้เหรอ
ฟูจิ1ทีครับ
ฟูจิ1เหรอ มันยังเล่นได้เหรอพี่เห็นคนเล่นมันเล่นยากมากอะ ในแรงสุดยอดสแลมมันยังเล่นได้จริงๆเหรอ มีใครอยากดูฟูจิ1ไหม พี่ว่ามันน่าจะเล่นไม่ได้แล้วหรือเปล่า สวยฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไป
この一本じっくり。上等だ。
มีใครอยากดูฟูจิมาร่างแรกไหมกด1ให้หน่อยดิสัก10คนเดี๋ยวเล่นให้ดู ไปฮะ สวย
勝つ。絶対勝つんだ。
จริงเหรอปลุกพลังก้าวโหดมากเหรอฟูจิมาร่างแรกอะนะโอ้ลงไปนอนกองกับพื้นเลยอนุญาตเล่นแรง ขวดหลังไม่ได้ขวดหลังไม่ได้โอ้ทะลุเลยว่าเอ้ยติด passive เดี๋ยวหมอลำซิ่ง คนเดียวพิมพ์อะไร2ครั้งอย่าโกง เฮ้ยทำไมมันไม่ติด passive เก็บบอล <laughs> อีเค ลงไปนอนกองกับพื้นรัวๆ เฮ้ยอีเคพี่มันไม่ติด passive เก็บบอลนะแชท โอ้ลื่นนะ โอ้เรียบร้อยเลยฮะ ได้เลยมิเตอร์เดี๋ยวจัดให้กด1คนที่100อะ
1ครับ
เดี๋ยวจัดให้ฮะ100มันต้องเล่นได้แล้วป่าวะเดี๋ยวไปซ้อมให้แป๊บนึง
上等だ。
ไอ้ลูกเขาว่าเอ้ย ข้างในมันเปิดแดงขนาดนั้นไม่ต้องเข้าไปหามันหรอก
上等だ。
ตายแล้วชีวิตจะเหลืออะไรวะเนี่ย หลบได้ พี่เอง สู้เขาลูกเขาว่าคุงถ้ามันเปิดอันติอยู่อ่ะอย่าไปเข้าใต้แป้นถ้ามันไม่เปิดอ่ะเข้าไปเลยเดี๋ยวเก็บบอลให้ตอนนี้มันยังโอ้ยลื่นอ่ะ passive มันยังไม่ทำงานอีกแป๊บนึง ถ้ามันออร่าแดงอ่ะเล่นยิงนอกก็ได้แต่งเพไปก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบเล่นฮะแต่อย่าเลี้ยงตัวติด <laughs> อย่าเลี้ยงตัวติดฮะจังหวะสองฝ่ายได้ละได้ละ หรือไม่ก็ส่งพี่บ้างก็ได้พี่ก็เล่นได้นะเว้ยตัวละครมันอ่ะ ไออีเคอ่ะ ตูมลงไปดอนกองกับพื้นไปดิ คือส่งพี่บ้างก็ได้ลูกเขาว่าถ้ามันตันอ่ะอีเคมันช่วยทำแต้มรองได้ถ้าดูไลฟ์นะถ้าไม่ดูก็ปล่อยให้ชะตาพาไปสวย ดี โคตรเท่โคตรอันตรายเดี๋ยวพี่เก็บให้พวกนี้โอ้ยเฮ้ยลง6คะแนนละแป๊บเดียวเองเห็นปะคือพี่อะทำแต้มได้นะไอตัว EK Legend อะช่วยได้นะก็คือถ้าตันนะส่งมาได้ รบกวนรุนแรง รบกวนรุนแรง คอนเทนต์โซโล่ตื่นเต้นทุกวินาทีจัดไป
上等だ。
จัดไปปุ่มส่งไม่มีเลยครับเพื่อนสักหน่อยเพื่อนส่งพี่เนี่ยแบบจุนแบบเนี้ยลูกเขาว่าคือจุนส่งพี่4 play ได้มา8คะแนนแล้วเนี่ย ส่งเซตบอลบ้างก็ได้ยังไม่ต้องรีบเลี้ยงก็ได้ฮะโล่งค่อยเลี้ยงหรือไม่ก็เล่นยังไงก็ได้ให้มันไม่โดนตบอะฮะ คือแค่ไม่โดนตบอะปล่อยบอลผ่านมือก็โอเคแล้ว ทำยังไงก็ได้ให้ไม่โดนตบอะ
参ったな。
ตายแล้วจะไปไหนได้ไหมไปไหนไม่ได้ต้องคอยมาเฝ้ามัน <laughs> ไปเด้ผมยิงเลย
俺も仕事をする。
rebound ดีกว่า ข่วนหลังไว้เด้ ข่วนหลังไว้เด้ข่วนหลังไว้เด้ ข่วนหลังไว้เด้ตีมือโซนโซน อย่าโซนอย่าโซนเอาอีกทีลุกเข้ามา
全力でお前ら。
ตาย ตายวันนี้ตาย
この一本じっくり。
ตรง ทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน
全力でお前ら。この一本じっくり。
ยิงเลย บ้าเอ้ย ไปเนี่ย ลูกเขาว่าไม่เจ็บหัวมั้งวะ <laughs> คือมันโดนตบขนาดเนี้ยมันต้องรู้แล้วว่าเล่นไม่ได้หรือว่าควรเปลี่ยนสไตล์การเล่นมา
本気を出す。
ลงไปนอนกองพื้นไม่เป็นไรเกมรับเล่นได้เว้ย เอาหน่อยลูกเขาว่าอย่าให้โดนตบอะทำยังไงก็ได้ให้ไม่โดนตบอะช่วยพี่ยังเข้าไป rebound ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
なめるなよ。
มาวะ พี่ยังเข้าไปช่วย rebound ได้บ้างแต่ถ้าโดนตบอะพี่ไปไหนไม่ได้ต้องมานั่ง save วิ่งเก็บบอลอยู่เนี่ย4 play แล้วขี้เกียจเดินแล้วเมื่อยขาหมดแล้วข่วนหลังไปเนี่ย
嘘。
ลงไปนอนกองกับพื้นไปดิ เอาหน่อยรู้ไปแล้วกลับมาแล้วส่งส่งส่งลูกส่ง <laughs> ฉันจะไม่ส่งนายฮะ การส่งบอลคือเสียศักดิ์ศรี โดด โดด ขอบคุณมากที่โดดให้ ชาบูดังอันหน้าไปการส่งบอลมันเสียศักดิ์ศรีฮะถ้าเรากดปุ่มส่งแปลว่าเราแพ้แล้วเราจะไม่แพ้ให้ศักดิ์ศรีของตัวเราเอง ปุ่มส่งแล้วอันติโคตรเร็วเลยจุนไอ้อ้วน แอนิเมชันมันยังไม่ให้ตบเลย <laughs> ยังไม่ให้ตบเลยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เอาแล้วยังไงส่งสักลูกวะ โล่งแล้วส่งเลย <laughs> ลูกเดียวที่ส่งคือตอนเป็นโล่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ติ๊กต้องเข้าแล้วไอ้บ้าเอ้ยข่วนหลังไปไอ้สวยลูกว่าไป แล้วยังไงแล้วอาคีอาคี โอเคอันติด้วยไอ้อ้วนจุน ใจเย็นลูกใจเย็นค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น สู้เขาตัวเรา Solo Leveling Solo Leveling สู้เขาฮะ ชนะแล้วนะเมื่อกี้เราอะไม่มีคำว่าแพ้นี่ นึกไม่ออกเลยจะแพ้ได้อย่างไรอะไปเนี่ย ล่วงไปดิ
この一本じっくり。
หลบได้โคตรเท่โคตรอันตราย คำว่าแพ้ในหัวพี่ไม่มีละมันจะหมดเวลานำอยู่4คะแนนแพ้ฮะ <laughs> แพ้ฮะ แฟนดังไป
面白い。
อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าเราโซโล่ แล้วจังหวะนี้ลูกว่าเลี้ยงล้มไปหนึ่งแล้ว back step โดนอีกแล้วฮะเฮ้ยหุยส่งได้ฮะอ้าวชนะแล้วอ้าวโดน
どんどん俺にボールを回せ。
<laughs> กูดาวเหรอหรือไง ไปลูกว่า แล้วยังไงแล้วลูกว่าโดนอีกแล้วฮะปื๊บป๊าผมหลบได้โอเคโดนอยู่ดีฮะ โดนโบ๊ะป๊าเกมมิ่งไอ้นี่มากิมันเล่นเก่งหรือลูกว่ามันเล่นเพย์มันซ้ำวะ turn rebound ดวงก็คือความสามารถอย่างหนึ่งฮะไม่ว่าพวกนายจะเล่นเก่งขนาดไหนแต่ถ้าข้างเรามีดวงมันก็ได้ปะวะ นี่แหละเขาเรียกว่าความไว้วางใจอย่างไรล่ะทำดีมากอ้วนจุน พวกเราแกร่งสุด ข่วนหลังไว้ดิ ข่วนหลังไว้ดิข่วนหลังอุ้ยแฟดเลี้ยงล้ม สถานการณ์สร้างวีรบุรุษแล้วลูกพี่จุน ulti ไปกี่ครั้งแล้ววะเนี่ยมันรูนพลังงานเหรอทำไมมัน ulti ได้บ่อยขนาดเนี้ย ลูกเขาว่าปิดเพลงมาสวยๆไหมลูกลูกเขาว่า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  ลูกเขาว่า สวยเกินไป พวกนายว่าเราจะชนะไหมเรามีแววแบบน้ำมันพืชอะว่าเราจะแตก <laughs> ว่าเราจะไม่รอดฮะ สนามไฟก็พริบหลอดจะขาดอยู่แล้วเนี่ย ว่า เฮ้ยลูกว่าเลี้ยงหลบมากี่ได้แล้วจังหวะ back step ชุดโล่งเรียบร้อยปล่อยบอลโล่งแล้วฮะ ทำได้นายต้องทำได้ลูกเขาว่า สู้เขาในที่สุดลูกเขาว่าก็ปล่อยบอลโล่งได้นะครับผมคนเราต้องพัฒนาดีมากฮะ ป๊าบปึ๊บป๊าบส่งป๊าบส่งเซนโดแยกเงาตีมืออย่าโซนอย่าโซน แล้วตบลูกเขาว่ามาว่ะเกมรับเขาเล่นดีนะลูกเขาว่าเสียดายเกมลุกไม่ค่อยได้แล้วตบลงไปนอนกองพื้นนะแล้วผมเก็บบอลแล้วไม่รีบฮะไปฮะแล้วจังหวะนี้ส่งไม้แล้วปึ๊บหมุนยิงเลยสแต็กระดับพระเจ้าฮะวันนี้พระเจ้าไม่มาพระเจ้าหยุดงานแล้วหลอกชาบูป๊าบหลอกส่งลูกว่า back step shoot เอาแล้วฮะโคตรเท่โคตรอันตรายชนะเลยฮะ ดูไว้ฮะลูกเขาว่าบอกว่าผมอะจับเกมรับของมากิได้แล้วฮะแล้วเรียบร้อยเลยฮะจบฮะ ผมตีมือแน่นอนลูกนี้ผมตีมือยังไงผมก็ตีใครขึ้นมาผมตีมือโอเคตีไม่ได้
面白い。
ดีๆอีเคตัวละครก็แพงตีมือให้อีกสักลูกไม่ได้หรอ ตีมือก็ชนะไปแล้วเมื่อกี้ วู้ฮู้หลบได้ หลบไม่ได้ไม่เป็นไรลูกว่าออกตัวไปแล้วฮะแล้วลุกขึ้นไปดังหลอกส่งป๊า passive ผมเลี้ยงป๊าส่งลูกว่าหมุนตัวแล้วลูกว่าเลี้ยงไปตัวติดแล้วปื๊บป๊าหลบได้โคตรเท่โคตรอันตรายฮะ สถานการณ์สร้างวีรบุรุษฮะแล้วพวกผมแกร่งสุดอ่ะดิ อะไรล่ะ ตีมือวะ <laughs> yes ดูไว้ฮะพวกเราแกร่งสุดฮะดูเมื่อจูนทีมกันติดอะไรก็เกิดขึ้นได้ไหม เชื่อว่าไอ้ฝ่ายตรงข้ามมันน่าจะเหนื่อยแบบล้าแล้วอะไรเงี้ยแบบผมขี้เกียจตบแล้วไม่ไหวผมเจ็บมือแบบวิ่งจนล้าฝ่ายตรงข้ามอ่ะอันเนี้ย มันเป็นแผนของข้างเราอย่างไรล่ะอีเคกามิกดไอ้16คะแนนเลย โอ้โหนี่ฮะดายู กดไป21ลูกนะลูก ขอโทษด้วยอันนี้แซวเล่นเฉยๆนะ ลูกเขาว่ายิงไปทั้งหมดอ่ะ21ลูกที่ปล่อยบอลนะ21ลูกเข้าไป4ลูกนะครับอันนี้ที่โดนตบอีก16ลูก ปล่อยบอลไป21ลูกใช่ไหมแล้วโดนตบ16ลูกไหมอันนี้ดูถูกบล็อก16ลูกนะอันเนี้ย16ลูก ไม่มีไรนะลูกเพราะว่าพี่แซวเล่นๆนะเว้ย อันเนี้ยนานๆมาเจอทีแบบเนี้ยคือมันต่อเวลานานไงมันต่อเวลานานอันเนี้ยไม่มีไร สถานการณ์สร้างวีรบุรุษฮะ ฝ่ายตรงข้ามตบรวมไปทั้งหมด20ลูกฝ่ายตรงข้ามตบรวมนะ20ลูกนะครับเพื่อนผมเหมาไปแล้ว16ที่เหลือก็แชร์กันไป โอเค อ่ะมาฮะ ลุยกันต่อ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel